สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมโตะนั่นก็คือรายการแปลสตอริกาของ Touhou LostWord part ที่ 44 นะครับ part นี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่สั้นๆหน่อยนะ เพราะว่าผมยังรู้สึกเคืองๆคอจากไอคลิปเมื่อวันสองวันก่อนไม่หายเลย แล้วช่วงนี้เนี่ยผมก็ไม่น่าไปเจอไอคลิปนั้นเลยอะไอคลิปของพี่กิตโทน่ะ แล้วผมก็แบบว่า ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor เนี่ย แล้วผมก็พูดอย่างเงี้ย ทั้งวันเลย แล้วก็เจ็บคอชิบหายเลยเนี่ย story card ของเราในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า The Surface is so fun พื้นพิภพสนุกสุดๆ ก็เป็น story card ระดับ 4 ดาวนะครับ ที่จะบวกในเรื่องของโจมตีหยางแล้วก็ป้องกันหยินนะ passive เนี่ยบอกว่าเมื่อ spell card ถูกใช้งาน จะเพิ่มค่าโจมตีคิ2ขั้นเป็นเวลา1 turn แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะบอกว่าเมื่อ spell card ถูกใช้งาน ค่าความแม่นยำคิเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 2 ขั้นเป็นเวลา1 turn โอเคครับ ก็มาเริ่มต้นกันด้วยที่ข้อมูลที่ 1 เลยแล้วกันนะ คลาวน์พีชคือภูตแห่งนรก ในอดีตเธอเคยก่อเหตุวิปลาสบนดวงจันทร์ ภายใต้คำสั่งของเฮคาเทีย ว่ากันว่าเรมุและคนอื่นๆ ต่างจัดการเธอด้วยความยากลำบาก เพราะเธอนั้นแข็งแกร่งกว่าภูตตัวอื่นๆ ตอนนี้เธอได้มาใช้ชีวิตในเกนโซเคียว และเล่นพิเรน ร่วมกันกับชิโน่ซันนี่มิลและภูตตัวอื่นๆ คำสั่งที่คลาวน์พีชได้รับจากเฮคาเทียในเรื่องราวของภาค 15 เนี่ย ก็คือคลาวน์พีชเนี่ยจะต้องนำพวกภูตจากนรก มาเติมเต็มทะเลแห่งความเงียบบนดวงจันทร์ครับ แถมภูตพวกนี้รวมถึงตัวของคลาวน์พีชเนี่ย ก็ยังได้รับ buff มาจากจุนโกะอีกต่างหาก เลยเรียกได้ว่าเป็นโคตรกลุ่มก้อนพลังชีวิตเลยล่ะครับ และอย่างที่เคยเล่าไป ชีวิตนั้นถือเป็นสิ่งมลทินต่อชาวจันทรา นั่นเลยทำให้พวกชาวจันทราเนี่ยถึงกับต้องอพยพไปในนครจันทราปลอมในโลกแห่งความฝัน เพื่อไม่ให้พวกตัวเองเนี่ยตกสู่ความเสื่อม แล้วเหมือนหลังจากเหตุการณ์ในภาค 15 น่าจะไม่กี่เดือน ก็จะเป็นเรื่องราวในมังงะโทโฮซังกิสเซภาค 4 ที่ตัวของคลาวน์พีชเนี่ยเป็นตัวเอกครับ ซึ่งคลาวน์พีชเนี่ยก็ถูกเฮคาเทียพามาที่เกนโซเคียว แล้วก็ถูกบอกว่าให้มาใช้ชีวิตในที่แห่งนี้ ข้อมูลที่ 2 ครับ ลิลี่ไวท์คือภูตผู้นำพาฤดูใบไม้ผลิ เธอสามารถรับรู้ถึงแรกแย้มแห่งฤดูใบไม้ผลิที่แสนเจือจางได้ และเธอจะเป็นคนแรกที่จะบอกกับทุกๆคนว่าฤดูใบไม้ผลิได้มาถึงแล้ว เธอเป็นผู้ที่สุภาพ แต่ก็มักจะกระปรี้กระเปร่า และบินไปทั่วทุกที่เมื่อฤดูใบไม้ผลิได้มาเยือน อันนี้เนี่ยก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ เพราะมันมีแปลสตอริกา part หนึ่งมั้งที่จะเกี่ยวกับนางแบบเน้นๆอยู่นะ ก็ต่อด้วยข้อมูลที่ 3 เลยแล้วกันนะครับ ไดโยเซนั้น ไม่ใช่ชื่อจริงๆของเธอหรอก ไดโยเซหมายถึงภูตตัวใหญ่ ดูเหมือนว่าที่เธอถูกเรียกแบบนี้ก็เพื่อให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างเธอกับผู้ทั่วไป ชิโน่และคนอื่นๆนั้นเรียกเธอด้วยชื่อเล่นว่าไดจัง ข้อมูลที่ 4 ครับ มนุษย์นั้นคงอยู่ในวัฏจักรแห่งการมีชีวิต การตายและการเกิดใหม่ ว่ากันว่านรกนั้นเป็นโลกที่มีเส้นทางในการกลับไปเกิดใหม่ ที่ยากลำบากมากที่สุด คลาวน์พีชเคยถูกขอโดยสามภูต ให้โชว์ว่านรกเนี่ยเป็นยังไง เพราะงั้นเธอเลยสร้างมันขึ้นมาเองที่ใต้ศาลเจ้าฮาคุเร สามภูตก็ตกใจอย่างสุดขีดกับสิ่งที่พวกเธอได้เห็น และนี่เองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรมุได้รู้ว่าคลาวน์พีชนั้นกำลังใช้ชีวิตอยู่ข้างใต้ศาลเจ้า ก็คือแบบว่าตอนที่นางจะให้พวกสามภูตเนี่ยมาดูนรกที่นางสร้างขึ้นเองเนี่ย นางก็ขุดหลุมเอาไว้ใช่ไหมล่ะครับ แล้วนางก็แบบว่าปักป้ายเอาไว้ว่าไอเนี่ยมันคือทางลงไปนรกนะ แล้วทีนี้พอ เรมุมาเห็นเนี่ย ก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนสิครับ แล้วก็ตั้งแต่นางมาอยู่ในเกนโซเคียวเนี่ยนางก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ข้างใต้ศาลเจ้าฮาคุเรเนี่ยแหละครับ ข้อมูลสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อมูลที่ 5 คลาวน์พีชภูตแห่งนรก วันหนึ่ง เธอได้เริ่มต้นใช้ชีวิตในเกนโซเคียว นี่อาจจะเป็นเพราะคำสั่งจากนายหญิงของเธอเฮคาเทีย คลาวน์พีชนั้นจะสามารถสนุกสนาน และอยู่ในช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นบนพื้นพิภพร่วมกันกับเหล่าภูตตัวอื่นๆ เพราะมัน เต็มไปด้วยรูปแบบชีวิตที่ต่างไปจากนรกและดวงจันทร์ คือมันเป็นไปได้ว่าเฮคาเทียเนี่ยนางรู้สึกว่านรกมันเป็นที่ที่ไม่เหมาะสมกับคลาวน์พีชครับ นางก็เลยให้คลาวน์พีชเนี่ยมาอยู่ในเกนโซเคียว เพื่อให้ตัวของคลาวน์พีชเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายครับ และดูเป็นคนใจดีจังแฮะเฮคาเทียเนี่ย แล้วผมก็ลองไปดูข้อมูลของคลาวน์พีชมานิดหน่อยด้วยนะครับ เหมือนนางเนี่ยจะมีต้นแบบมาจากนิมที่ชื่อลัมพาร์ตไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ เหมือนมันน่าจะเป็นภาษากรีก ซึ่งเป็นนิมแห่งโลกใต้พิภพที่คอยรับใช้เทพที่ชื่อเฮคาทีในปกรณัมของทางกรีก โดยจะคอยทำหน้าที่ถือคบเพลิง แล้วก็ออกเดินทางกับเฮคาทีในช่วงกลางคืน ซึ่งไอ้เจ้านิมที่ชื่อแลมพาร์ตเนี่ยเหมือนมันจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวด้วยนะครับ ส่วนที่นางใส่ชุดลายธงชาติอเมริกา และยืนอยู่ในท่าทางแบบเดียวกันกับรูปปั้นเทพีเสรีภาพ ท่านซุนเนี่ยก็ได้ให้คำตอบเรื่องนี้ตอนสัมภาษณ์กับโทบี้ฟ็อกว่า ท่านซุนเนี่ยแกมองว่านครจันทราเนี่ยเป็นเหมือนประเทศจีนครับ ดังนั้นศัตรูทางธรรมชาติของประเทศจีนเนี่ยก็ต้องเป็น สหรัฐอเมริกายังไงล่ะ <laughs> เชื่อเขาเลย เพราะคลาวน์พีชเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในแผนการบุกรุกดวงจันทร์ของจุนโกะด้วยนี่เนอะ สุดจริงวะเจ้าว่าท่านนี้ ก็ผู้วาดสตอรี่การ์ดใบนี้เนี่ยมีชื่อว่า I หรือยังไงวะต้องอ่าน I หรือว่า I เล่วะหรือยังไงผมไม่ชัวร์วะ เฮ้ยแต่ว่าผมลองเอาไปให้ Google Translate อ่านดูอะมันอ่านประมาณว่า เอล ใครพอรู้ก็ช่วยบอกมาหน่อยละกันนะครับ นี่เรามาดูอาร์ตกันดีกว่านะ สวยจัดเลยวะผมชอบอะน่ารักดี ดูนี่คาฟิสนะครับ คือถ้านางทำตัวดีๆ นางก็ดูน่ารักอยู่นะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว นางจะออกไปทางแบบ ทะเลนทะเลนมากกว่าแบบเล่นพิเรนพิเรนแล้วก็แบบลูกบ้าเยอะหน่อย คล้ายๆกับชิวโน่แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่โง่เท่าชิวโน่นะ ส่วนนี้ก็ไดจังนะครับ แล้วก็ลิลี่ไวท์นะ อันนี้น่าจะอยู่ที่ ทุ่งทานตะวันงั้นเหรอ มันก็น่าจะมีอยู่ที่เดียวในเกนโซเคียวที่มีดอกทานตะวันแบบนี้ หรือว่ามีที่อื่นด้วยวะ เฮ้ยแต่ว่ามันน่ารักจริงๆนะเนี่ยลายเส้นนี้เนี่ย โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ รวมถึงกดกระดิ่งให้ด้วยนะ มันจะได้แจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว ยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้ว ไว้เจอกันแล้วกันนะ บ๊ายบาย